ครับเรามาดูชิงช้าม้าหมุนนะครับ นี่ของเล่นสำหรับเด็กๆนะครับ มาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ก็มาเปิดให้บริการในการเตรียมงานวันลอยกระทงลอยกระทงนะครับนี่นะครับชิงช้าม้าหมุนนะฮะนะครับ ถ้าจะมีเครื่องจักรก็อยู่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ ปั่นไฟเอานะครับนี่ฮะขึ้นไปอยู่บนสุดโน่นก็ตื่นเต้นดีนะครับ เด็กๆหนุ่มสาวสมัยก่อนเล่นกันนะครับนะฮะส่วนนี้ก็ประดับไฟเตรียมพร้อมครับสำหรับลอยกระทงคืนนี้และอันนี้ก็คือม้าหมุนนะครับ ที่เตรียมกันเอาไว้ให้เด็กๆได้สนุกสนานกันครับนี่ฮะนี่ดูหน้าม้าหน่อยนะครับ เด็กๆก็จะได้ขี่เล่นกันสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ ต่อไปนี้จะต้องมีหมูเด้งด้วยนะเนี่ยฮะต้องทำเป็นหมูเด้งนะครับ ต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็คงยังทำไม่ทันนะก็เป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ยังไม่มีหมูเด้ง ต่อไปเห็นทีจะต้องมีหมูเด้งครับเนี่ยชิงช้าม้าหมุนนะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดที่ลงลอยกระทง ในวันเพ็ญเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่งนะครับ ในค่ำคืนของวันนี้นะครับเนี่ยก็จะมาลอยกระทงกันที่นี่สระเป็นสระน้ำของหมู่บ้านครับเนี่ยน้ำใสเมื่อคืนฝนตกนี่เอื้ออำนวยมากเลยครับ ดูน้ำใสสะอาดดีครับเนี่ยนี่ก็มาลอยกระทงกันตรงนี้ครับนี่นะครับ แล้วก็หันกลับไปโน่นนี่เห็นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นรางรถไฟให้เด็กเล่นเหมือนกันนะครับชิงช้าม้าหมุน นี่คือลอยกระทงที่หมู่บ้านค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับอาณาบริเวณครับสระน้ำมีปลาเยอะแยะเลยครับนี่ปลานะครับปลานิลปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่ทำลายธรรมชาตินะครับ มันขุดดินพังหมดแล้วครับ นี่ครับป้ายงานลอยกระทงสืบสานประเพณีนะครับณสนามเด็กเล่นนะครับ ประกวดหนูน้อยนพมาศกิจกรรมแสงสีเสียง มีนักร้องเครื่องเล่นและกิจกรรมมากมายค่ำคืนนี้นะครับ ทุกอย่างก็ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วสำหรับเด็กๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจครอบครัวของ ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะชอบนำลูกๆเด็กๆแต่งเป็นชุดไทย ฝรั่งนี่จะนำลูกๆแต่งชุดไทยมาลอยกระทง ส่วนคนไทยไม่แต่ง <laughs> นะครับ คนไทยก็รู้สึกว่าธรรมดา แต่ชาวต่างชาติที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะตื่นเต้น ทุกปีเราก็จะเห็นว่าชาวต่างชาตินำลูกหลานแต่งชุดไทยมาเล่น มาลอยกระทงกัน เผาเทียน จุดไฟลอยกันตรงนี้นะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ เสียงกบเขียดเสียงแซ่เลยนะ ได้ยินเสียงไหม นี่วิ่ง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  กบเขียดได้น้ำนะครับ ร้องเซ็งแซ่เลย ดีอกดีใจกันใหญ่เลยนะครับนี่